ในช่วง On the Tee สัปดาห์นี้ครับ เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Legacy Golf Club และอยู่กับโปรคิวครับผม
ครับผมโบวิฟ้าครับ
วันนี้มีสาระอะไรดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมครับ
หลายโปรหลายท่านหลาย ๆ ครั้งเราก็พูดถึงเทคนิคมันก็เป็นเรื่องดีครับ แต่ว่ามันมีคำถามหนึ่งเข้ามาครับ
ครับผม
เราพูดพยายามให้นักกอล์ฟตีไกลอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ มันก็มีคำถามว่า
ถูกต้อง
ทำไม นักกอล์ฟที่ตัวใหญ่ถึงตีไกล และทำไมนักกอล์ฟตัวเล็กถึงตีไม่ไกลเท่านักกอล์ฟที่ตัวใหญ่
อ่าเป็น
และนักกอล์ฟตัวเล็กสามารถ ตีให้ไกลเหมือนนักกอล์ฟตัวใหญ่ได้ไหม
ตีไกลได้ไหม อืมนี่นี่เป็นคำถามที่เรียกว่ายอดฮิตเลย เพราะว่าด้วยด้วยความที่เป็นนักกอล์ฟเอเชียเนี่ยอาจจะไม่ได้ร่างใหญ่เหมือนนักกอล์ฟต่างชาตินัก
ใช่ ถูกต้องครับ
ทำยังไงให้ตีไกล หรือทำไมนักกอล์ฟตัวใหญ่ถึงตีไกลนะครับโปรคิวช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับ
ใช่ครับ เปรียบกันง่าย ๆ นะครับ นักกอล์ฟที่ตัวใหญ่นะครับเหมือนเหมือนชาวต่างชาติเนี่ยเหมือนที่เล่นในทัวร์ใหญ่ๆเนี่ยมวลร่างกายเนี่ยเขาใหญ่ใช่ไหมครับเปรียบเสมือนรถถัง
ครับ อืม ครับ
เวลาวิ่งชนวัตถุอะไรวัตถุหนึ่งเนี่ย มันจะทะลุทะลวงมันมีพลังสูงมากทั้งๆที่ความเร็วเท่ากัน
อ่า อ๋อ
เนี่ยไหมครับถ้าเกิดยิ่งมีความเร็วเข้าอีกอ่ะมันยิ่งแบบเห็นความต่างได้ชัดขึ้น
ครับ แรงอ่าครับผม
เช่นเดียวกันกับนักกอล์ฟเอเชียนะครับที่ค่อนข้างรูปร่างตัวเล็ก
ครับ
มวลทุกอย่างมันก็เลยเล็ก บวกถึงส่วนมากนักกอล์ฟที่ตัวใหญ่เนี่ยจะมีร่างกายหรือสรีระที่แขนขายาว
อืม
นั่นหมายความว่าจะสร้างมีเวลาในการสร้าง speed ได้มากขึ้น
ขนาดของสวิงกว้างกว่าด้วย
ช่วยถูกต้องครับ
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลว่าทำไมนักกอล์ฟที่ตัวใหญ่ถึงตีไกลกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่านักกอล์ฟที่ตัวใหญ่ตัวสูงจะตีไกลเสมอไป
ครับ
มันมีเรื่องของ ร่างกายให้มาเกี่ยวข้องเรื่องของ swing mechanic อีกใช่ไหมแต่ถ้าเราเปรียบกันว่าถ้าเกิดว่าสวิงดีเหมือนกันทั้งคู่ร่างกายยืดหยุ่นทนทานทุกอย่างดีทั้งคู่
ครับผม อืม
นะครับ
นักกอล์ฟตัวใหญ่มีความได้เปรียบนะครับ
จะได้เปรียบกว่า นะครับผมแต่ ถ้าถามว่าแล้วทำไมนักกอล์ฟตัวเล็กเนี่ยไม่สามารถตีไกลได้ แล้วจะทำอย่างไรล่ะ
อืม
ถ้าถามว่าทำอย่างไร
ในแง่ของเทคนิคนะ
ใช่ในแง่ของเทคนิคเลยครับ อันดับแรกเลยอ่ะหลายๆคนถ้าจะตีไกลเนี่ย ผมว่า ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าจะตีไกลเนี่ยคิดถึงอย่างแรกเลยคือเหวี่ยงฟาดให้แรงที่สุด
โอ้โห ออกแรงให้เยอะที่สุด
ออกแรงให้ที่สุดขึ้นไม้หมุนเอาให้เยอะที่สุดเลย แล้วก็เหวี่ยงกลับมาเอาให้แรงที่สุด
อืม
เอาให้มันถ่ายพลังจากไม้เนี่ยไปที่ลูกให้มันได้มากที่สุด
ซึ่งบางทีมันไม่ได้ดีเสมอไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยิ่งตีแรงมากๆครับ ถ้าเกิดว่าอย่างโปรฟีฟ่าเนี่ยสอนกอล์ฟมาเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าเกิดนักกอล์ฟคนไหนเนี่ยยิ่งตีแรงมากๆเนี่ยใช้มือตีใช้มือตีเนี่ยมันไม่ได้ไกลขึ้นเลยนะ
ครับ อืม ใช่
บางทีมันมีปัญหาอื่นตามมาเช่นเสียทิศทางด้วยบางที
เสียทิศทางด้วย
early release คลายข้อมือเร็วอะไรโอ้โหต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม
ทีนี้ผมอยากให้มา fix ในเรื่องของร่างกายโปรฟีฟ่าเคยพูดแล้วในเรื่องของ transition ในช่วงจังหวะลงเนี่ย sequence ของร่างกาย
อ่าการถ่ายน้ำหนัก
ตอนเริ่มจะ downswing เนี่ย
เริ่ม
มันต้องเริ่มจากสะโพกก่อน
อ่าเริ่มด้วยช่วงล่างก่อนครับ
ช่วงล่างใช่ไหมครับสะโพกตัวแขนมือ
ถูกต้องครับ
หลายๆคนเนี่ยไปเข้าใจไปใช้ปลายทางใช้มือก่อนเพราะฉะนั้นร่างกายไม่มีตัวเหนี่ยวแรง
อ้าว ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้เริ่มจากช่วงล่างไม่ได้เริ่มจาก sequence ที่ถูกต้อง
ใช่ ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้โฟกัสในเรื่องของสะโพกในขณะที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยขณะที่ท่านกำลังจะชิปน้ำหนักมาเนี่ย ให้เร่งสะโพกเลยครับใช้
ให้เป็น feel การ turn สะโพกให้แรงเลย
ให้แรงที่สุดเลย ให้แรงที่สุดถ้าเกิดว่าสะโพกเนี่ยมีการ
ครับ
turn ที่เร็วเนี่ยสังเกตไหมครับร่างกาย sequence เนี่ยพอมันถูกต้องแล้วมันจะดึงฉุดฉุดในเรื่องของตัวลงมาตัวพาแขนแล้วก็พามือเข้ามา
มันเหมือนตามมาเอง
ถูกต้องมันต่อเนื่องกันครับมันเป็นเหมือน
อืม
combo ไล่กันมา เพราะฉะนั้นอยากให้มาโฟกัสเรื่องของสะโพก
ครับผม ครับผม
สะโพกแรงตัวเดี๋ยวมาทุกอย่างมันจะไล่มาตาม sequence
ข้อดีก็จะตามมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียงลำดับ
ถูกต้องครับ
sequence หรือ
อืม
ระยะที่อาจจะไกลขึ้นด้วยเมื่อท่านเรียงลำดับถูกต้อง
ใช่ครับเรียงระดับถูกต้องร่างกายจะได้ใช้ได้ครบทุกส่วนและมีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วย
อืมนี่ครับนี่ก็เป็น ลองไปเช็คกันดูนะครับว่าท่านได้เริ่มจากการใช้สะโพกอย่างที่โปรคิวได้แนะนำหรือยังนะครับแล้วท่านถ้าท่านทำได้แล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าตีไกลขึ้นแน่นอน
ครับผม แน่นอนครับผม
นะครับขอบคุณโปรคิวมากๆนะครับในสาระวันนี้และนี่คือทั้งหมดในช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ